สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาแก้ไขอ่า NSR ที่ รถสตาร์ทติดนะครับ แต่ว่าเข้าเกียร์ไม่ได้นะฮะ เข้าเกียร์ไม่ได้คือเหมือนเกียร์หลุดนะฮะประมาณนี้ครับ เกียร์หนึ่งก็ไม่ได้เกียร์สองก็ไม่ได้เกียร์ว่างก็ไม่ได้ ผมจะพาไปดูครับว่าควรดูตรงไหนนะครับ ไปชมกันเลย ก็อันดับแรกนะครับผมให้แกะฝา ครอบออกนะฮะแกะก้อนคลัตช์ออกเลยนะครับ ถ่ายน้ำออกนะครับผม นี่นะครับ คือขาเตะเกียร์นะครับ เนี่ยถ้ามันบางทีเราขยับหรืออะไรมันมันหลุด หลุดออกมาอย่างเงี้ยครับ หลุด เด้งออกมาแล้วมันขึ้นไปค้างข้างบนเนี่ยฮะมันก็จะเข้าเกียร์ไม่ได้ แต่รถสตาร์ทติดปกติเร่งเบาได้ปกตินะครับแต่คือ แค่ เข้าเกียร์ไม่ได้นะเกียร์หนึ่งเกียร์สองก็ไม่ได้นะครับผม ให้เราแกะออกมาเลยนะครับ แกะฝาครอบออกมา สปริงตัวนี้มันมันหลุดนะครับผม สปริงตัวดันไว้เนี่ยฮะ มันหลุด หรือเราดันมาแรงเนี้ยมันมันขึ้นมาแล้วมันหลุดนะฮะ ก็ให้ แกะห้องเครื่องฝั่งคลัตช์ออกนะถอดลูกคลัตช์ออกแล้วก็ นี่ครับดูตรงลูกดาวนี่ครับเกี่ยวกับ เกียร์ที่ว่าเข้าไม่ได้แต่รถปกตินะครับรถสตาร์ทติดอะไรปกติ เข้าเกียร์ไม่ได้แค่นั้นเองนะครับคือให้ดูตรงนี้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ